ภาษาอังกฤษมันยากนักหรือไง แค่คำศัพท์ง่ายๆ ก็จำไม่ได้ ฉันชักจะไม่อยากเป็นครูแล้วล่ะ ครูฝึกสอน ยังไงก็ไม่ใช่ครูจริงๆ บอกสอนอะไร นักเรียนก็ไม่เคยฟัง
ครูเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ เป็นครูพี่เลี้ยงของครูนัท ครูนัทเป็นคนตั้งใจสอน เตรียมการสอนเป็นอย่างดีค่ะ แต่มีบางเรื่องที่เขายังไม่เข้าใจ ไม่ค่อยเข้าใจ คุณครูก็จะช่วยเขา ช่วยแนะนำ นัทเขาเป็นลูกศิษย์ของคุณครูมาก่อน เขามีความฝันว่าอยากจะเป็นครูสอนภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ อีกไม่กี่ปีคุณครูก็จะเกษียณอายุราชการแล้ว การได้ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ให้แก่ครูรุ่นใหม่ ถือเป็นความภาคภูมิใจของครู ที่ได้สานต่อวิชาชีพที่ครูรัก
คุณครูเพ็ญศิลป์เป็นครูที่มีอัธยาศัยดีเข้ากับเด็กง่าย แกจะให้ความรักเหมือนกับแม่ให้กับลูก แล้วก็สอนวิชาที่แบบ สอนแม่สอนลูกอะไรประมาณนี้จะไม่เคร่งครัด ถ้าฉันเป็นคุณครูแบบนี้นะ ฉันจะ สอนแบบเนี้ยเหมือนอาจารย์เพ็ญศิลป์จะ
อาจารย์ก็เป็นเอาใจใส่ดูแลนักเรียนดีมาก แล้วก็ตอนที่สองก็อยู่ป.5 ตอนนั้นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษนะคะก็ทำให้ตัวเองรู้สึกชอบภาษาอังกฤษขึ้นมาทำให้อยากเป็นครูมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
เด็กน้อยที่บ่ได้หนังสือเพิ่นก็ช่วย ก็จน ได้ฉายาว่าแม่ครูเอิ้น ประจำ หมู่บ้านนะ ถ้าแม่มีลูกแม่ก็จะให้เรียนนำแม่ครูเพราะว่าเพิ่นดีเพิ่นสอนดีนะ
ใจดี แล้วก็เมตตากับลูกศิษย์ ตอนนั้นเป็นมะเร็งป่วยเพิ่นก็ไปยามไปหาตลอด เพิ่นมีหลายหลายอย่างในตัว ถ้ามีอิหยังที่สงสัยก็ถามเพิ่นได้ บ่ว่าทางศีลทางธรรมทางโลกทางธรรม ทางวิชา คือเพิ่นได้ทุกสิ่งอย่าง
Today I want to say about my dream. Teacher is my hero. They make me want to learn. They can explain everything to make me understand. Teacher is more than a job. Teacher is the important persons. They can make a better to our future. When I grow up, I want to be a teacher. Thank you.
ความสำเร็จในวันนี้เกิดขึ้นได้เพราะฉันมีครูที่ดีที่คอยเอาใจใส่ อบรมสั่งสอนฉันมาโดยตลอด และฉันสัญญาว่าฉันจะเป็นครูที่ดีให้เหมือนกับคุณครูของฉัน คุณครูเพ็ญศิลป์ชัยวงคต